ใช่ช่วยกันบอกต่อเปลี่ยนแน่นอนนะ ขอบคุณนะครับ
สำหรับนักกีฬาฟุตบอลครับที่จะเป็นผู้เสือครับ
สวัสดีครับรบกวนเวลาแป๊บนึงครับ
ก็จะมาหนากันเลยครับครับแล้วก็เรา
ครับ
ตาแห้งครับ
เป็นไงครับราคา 199
สวัสดีครับ ต้องช่วยกันบอกต่อด้วย
อะไรต่างๆครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับตัวไปช่วงต่างๆเป็นแบบนี้ครับตัวไหนตัวใหญ่ ก็จะเจอครับเริ่มต้นตั้งแต่เบอร์34ครับแล้วก็สตาร์ทบอก เบอร์ขึ้นหอดเบอร์45ครับลุกติ๊กๆเลย อะไรกันก่อนครับแล้วก็บูรณะยางกับใจเล่าเมืองไหนครับที่เราก็หลายรุ่นนะครับ จะพูดสัตว์พูดเล่า เราต้องการได้เตรียมน้ำยางไปนะครับเลยมังกรกระกันครับที่กาที่ล่าครับ
สวัสดีครับ ครับหัวหน้าพรรคประชาชนครับพี่น้อยสิทธิพลครับ
เป็นการพัฒนาและเข้ากระเป๋าครับจะไปที่เท้าที่ดำครับเบอร์14น้ำยางเบอร์แก่ ครับเราจะเป็นมังกรกระกันครับจะเพื่อในชุดนักศึกษาครับ แล้วก็สมัยแล้วก็เจ้าจับกับเจ้าเล่าเมืองไหนครับถึงการนักเรียน ครับที่เท้าที่ดำครับที่น้ำตาลครับหัวหน้าจะเยอะที่ก็เจอครับแต่ละที่เขานะครับ
สื่อมวลชนมากันเยอะเลยวันเนี้ย ครับผม
แล้วก็สมัยเจ้าจับด้านหน้าครับเราก็เอาจนตั้มจนเสียจนชู แต่ต้องการพ่อบ้านแม่บ้านครับเป็นของกิโตอัตราอะไรก็เป็น ตัวหน่อยตัวไงครับที่ก็หลายรุ่นครับที่ก็หลายรุ่น เป็นกระเป๋านักเรียนแล้วกันนักเรียนจะยางก็เลิกครับ สนใจจะลองมาฟังครับตัวหน่อยตัวไง ตัวยี่ปีน้ำยางครับเอาไปที่ดำครับน้ำยางครับตัวหน่อยตัวไง อะไรเป็นการกระกันครับถึงการเรียนที่ขายได้ถึงการจะตัด ผมเป็นสนับสนุนการช่วยจัดการครับที่ต่อสอบถามได้นะครับ ต้องงานเจอหน้าบ้านล้างบ้านก็เลือกกันเอาครับแบบที่แบบสวม นี่เรียกกันหลายรุ่นครับสนใจก็ลองมังกรครับแล้วครับ ใจจะไหนก็บอกพนักงานครับจะไหนไปดู อาจจะติดกระเป๋านักเรียนแล้วเขานักเรียนครับ แล้วเขาสมัยแล้วเขาช่วยกันกันเรียกกันเอา แล้วเขาพ่อบ้านแม่บ้านเป็นครับนี่เรียกกันหลายรุ่นครับเรียกมังกรครับเชิญชมกับมังกรกันแล้วกันครับ แต่ล่องเมืองใจล่องเมืองครับแล้วเขาบ้านลำกันเรียกกันเอาครับแล้วเขาโค้ง ใส่เบาใส่สบายครับเป็น
ทำมาแล้วหลายจังหวัด
ราคาไม่แพงครับ
สารคาม
สวมล่องเมืองไหนครับแล้วเขาสตาร์ถึงเขาสตาร์ทที่ขายนะครับ
อุดรก็ทำมาแล้ว ร้อยเอ็ดก็ทำมาแล้วนครปฐม
แล้วเขาสตาร์ถึงเขาสตาร์ถึงหมดสนับเครื่องดังเครื่องสตาร์
ขอบคุณนะครับ
ครับมีบริการครับเจ้าบ่าวลูกเสือ
สวัสดีคร
ครับจับเจ็บหน่อยัจับเจ็บใหญ่ครับ
บ วันอาทิตย์ที่ 22 อาทิตย์หน้านี้แล้วนะเปลี่ยนอุบลไปด้วยกันนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้
ผู้การที่โลกนี่ลูกหลานกลับมาครับเป็นกระดานตากับพ่อในเด้อครับ ที่การสอบถามครับจะเป็นกระเป๋านักเรียนครับเป็นนักเรียน
กาเบอร์ 2นะฝากพี่น้อยสิทธิพลด้วยนะครับ
เอาเรียกเป็นว่า
ด้านใดนี้นโยบายดี
สนใจก็ลองเมืองไหนครับแล้วครับ แบบล่องเมืองใจล่องเมืองไหนครับผมไปที่เท้าที่ดำครับผมไปเที่ยวเที่ยว
สวัสดีครับ
งานกระดานหน้าครับจะต่อกัน ไปเที่ยวเที่ยวงานกันเลยกันเอาครับที่เท้าที่ดำ ครับเพื่อจะมาด่า
ขอโทษนะคะ
จะลองเมืองครับราคาเราก็เก่าครับจะลองเมืองกันกันนะครับ ก็ดีเลยจะเอาครับจะหน่อยไปเลยครับ ก็ไม่ได้ไปบอกพนักงานแน่ก็ไม่ได้ไปบอกพนักงานครับจะหน่อยไปไง ครับแล้วก็ต้องแล้วก็ครับศูนย์รวมการด้านรองเท้า ครับจะได้ประกาศแล้วก็แบบไม่ประกาศใจครับพี่น้องยังไปเลยครับ แล้วก็คุณดูก็ต้องด้านหน้าครับเริ่มมังกรครับเริ่มมังกร ครับเชื่อเลยร้านก็ไม่ได้รับเปลี่ยนครับเป็นการนักเรียนกับพี่สายครับเป็นการนักเรียน แล้วก็หนังมัดมั่นครับเป็นการสมมั่น
ใช่ค่ะถ้าอยากเปลี่ยนอุบลต้องเลือก สิทธิพลเบอร์2 นะคะวันนี้หัวหน้ามาเองนะ
ครับแล้วก็หนังครับจะได้ประมาณแล้วก็หนังครับคู่นึงครับยางไปเลยครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
แล้วก็ไปที่เท้าที่ดำครับเป็นที่น้ำยาปูเสือกับพี่ขายนะ
รบกวนเวลาแป๊บนึงครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนจาก
เป็นเอาไปไงครับสอบถามมาเลยครับ
มีพี่น้อยสิทธิพลครับผู้สมัครนายกอบจเบอร์2
กระเป๋ามาใส่กระเป๋า คาดเอวครับสะพายทางสะพายเบียร์ครับพ่อค้า จะได้กระเป๋าคาดเอวครับผู้บริการครับเรื่องมังกรเนอร์ ครับสอบร่องมังกรครับ
แม่ครับ
รองเท้ากับใจร่องมันก็ได้99 บาทครับที่เป็นจุด เบอร์เล็กบอกเบอร์ 3ครับเล็กขึ้นนะพี่
นโยบายก็ดีนะแม่นะ
ครับเบอร์3ครับถ้าการด้านหน้ากับใจร่องเมืองไหนครับได้ครับ กับสอบร่องเมืองใจร่องเมืองไหนครับรองเท้าสมัยรองเท้าเต้กัน
ตั้งใจทำงาน
ครับรองเท้านักเรียนกระเป๋านักเรียนครับกับเบอร์สีขาวสีดำ กับด้านแบบสีแบบสวมครับรองเท้าเบอร์มา ครับเลือกของเลยครับ ถามเบอร์กับถามพนักงานครับจะเป็นพนักงานรองเท้าสมัยรองเท้าเต้กันแต่ใจร่องเลย รองเท้าพอบาทเบอร์บาทเป็นเรื่องอะไรครับเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่เลือกของกันครับ
ยังไงฝากพี่น้อยด้วยเชียร์ได้เด้อ
แล้วแต่มันนะครับ ที่เรียกหลายหลุดครับหลายเบอร์ครับหลายเบอร์
เชียร์ได้ พ่อแม่ลูกคนก็เลือกได้
แต่ก็จะน่าแล้วก็อะไรก็เก่าครับ
ฝากบอกพี่น้องได้กันบอกต่อ ครับ
ก็ดีจะเราครับก็เจอก็ซื้อนะครับที่นี่
ครับ พ่อแม่ก็อยู่นี่ล่ะอยู่ม่วงโอ
กับเป็นที่ข่าวมากมายครับหลายรูปแบบนะครับ
้ เชียร์ได้เด้อ ขอคะแนนไปเฮ็ด
กับจะเป็นขนาดแล้วก็นักเรียนกับความนักเรียน
ตั้งใจทำงาน
แล้วเขาสมัยเจอกันครับเจอช่วงประจำวันอะไรกันแล้วเขาก็ดูก็นอนกันเลยบางเรื่องครับ
ไปแจกกัน
เจอดูกันแล้วครับเจอก็ได้กับมักเทียนครับอธิษฐานอะไรครับที่แบบก็
ครับคุณแม่รบกวนเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับ
พี่น้องมาเที่ยวตลาดครับประกาศหน้าด่านแล้วก็ปูแล้วก็ยางครับแล้วก็คุณหนูก็นอนกันเลยบางเรื่องครับแต่ประมาณกับปูนกันปูนเงาก็ไปสีขาวสีดำ
แม่ ทักก่อนไหมทักหัวหน้าก่อนไหมคะ
ฝากกันได้แม่เด้อ
แล้วเขาพอบ้านไปบ้านก็เพื่อเรื่องกันหลายหลุมครับ
ครับแม่ เวลาแม่เด้อ
ลงใจลองเดินครับมันไปในกระเป๋าก็บอกพนักงานใจลงให้เลือกนะครับเลือกที่บนบอลกัน ทีมงานไปจะเลิกครับบริการหน้าด่านแล้วก็นักเรียนกระเป๋านักเรียน กับเรื่องกันหลายหลุมครับต่อไปสีขาวสีดำมือครับตัวที่สีน้ำยาง ต่อไปใช้เจียวใช้ทำงานครับคนเป็นสีครับใช้ช่วงบนบอลครับ หาเบอร์เบอร์ครับช่วยเบอร์ได้บอกนะครับสนใจก็ลองบอลครับ
สวัสดีครับแม่ครับรบกวนเวลาแป๊บนึงครับ
จะกันหน้ากันราคาเราเก่าครับต้องนำดาวเทียมน้ำยางที่ขายด้วย
ประชาชนมาเยี่ยม พี่น้อยสิทธิพลผู้สมัคร
จะได้ดาวเทียมกับผู้ขายครับน้ำยางกับที่ กระเป๋ากันเนี่ยกำลังครับสะพายกายสะพายเบียร์กับกระเป๋าขัดเดียว ไปหน่อยไปเลยครับด้วยว่ากันหลายรุ่นครับยางไปเลยเอาไปสีขาวสีดำครับตัวที่สีน้ำยางตัวเกอร์
สวัสดีครับ
กับน้องเราสมัยแล้วพอใกล้กันกับใจรับไปใส่ครับ
เวลาอีกแค่ 8 วันนะครับยังไงฝากช่วยกันสนับสนุนนะบอกต่อกันเยอะๆการเบอร์2 ควรเปลี่ยนแน่นะครับฝากพี่น้อยด้วยนะครับ
ส่วนน้องบอลแล้วครับใจบอลไหนได้บอกบริการได้สลับไปกันครับ ใส่ไม่ได้เดี๋ยวเอาคู่ใหม่ให้นะครับเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ ครับจะเป็นกระเป๋านักเรียนกระเป๋าเดินทางครับไปใส่ไปใส่
สวัสดีครับ
กระเป๋านักเรียนกันเลยบางเล็กครับสีขาวสีดำแบบบางกันครับ
สวัสดีครับ
นักเรียนหน่อยนักเรียนเรียนครับเด็กเล็กเด็กสูงครับน้องเข้าถังบน
นี่เป็นร้านที่ไม้จักสานนะคะ
น้องเข้ายางกับใจร่องบนใส่ครับแล้วเป็นไง แล้วตะบักแล้วกันเลยครับก็จะด้านหน้าราคา199 ครับผู้ใดก็ได้นะครับราคาเดียวกัน
คุณเท้งมาพร้อมกับผู้สมัครนะคุณผู้ชม
แล้วตะบักแล้วกันเลยครับฟองน้ำดาวเทียมมีขายครับ
ลูกเท้งเรื่องนโยบายกันด้วย
แล้วเขายางเคยทำงานครับแบบ
ลูกหลานจะตั้งใจทำงานให้ดีคุณแม่เด้อนโยบายอยู่ไหนคนครับ
ปูเสือ แบบสวมมือ จบลงไปครับก็ได้มาเตือนเด้ออาทิตย์หน้าก็ได้ครับ บนหน่อยเป็นไงครับพี่เรียกกันหลายรุ่นนะ
ทักทายอรุณสวัสดิ์ยามเช้าท่านผู้ชมค่ะ
อะไรบอกเลยครับแล้วก็สมัยก็จะด้านหน้าราคา199ครับ แล้วเขาสมัยเราก็จัดใจลองเบิ่งหน่อยครับบนหน่อยเป็นไงใจลองเบิ่งก่อนกันแล้วกันครับ
นี่เป็นจักสาน มีกระติบ อันใหญ่ๆด้วย
เขาทุกแบบทุกรุ่นครับพี่น้องยางมาเลยครับจะได้ขนาดเรานักเรียนกระเป๋านักเรียน
คุณพิธาเคยได้นะทุกคนกระติบข้าวเหนียวที่ใหญ่มากๆที่น้องนำไปมอบให้เวทีนะคะ
แล้วก็เขาสมัยเจ้าจัดครับเรียกกันก่อนครับ
เมื่อคืนก็มีพวกกลุ่มแม่บ้าน
ผู้สั่งคนย่างที่ขายเด้อ
ที่ทำพวกกระเป๋าทำมือเนาะเอาไปให้กับคุณไหม
กับเราเขาปูเราเขายางครับเกิดกับก่อนกระเป๋าไปไหนครับ
แล้วก็ คุณช่อด้วย
อะไรก่อนครับพ่อน้ำดาวเทียมน้ำยางก็เรียกกันเอาครับ
นี่ไงนี่คุณนี่หัวหน้าเท้งนี่
จะได้ขนาดเราเขาใจครับทั้งสำหรับบาดาวเทียมกับที่ขายครับ
หัวหน้าเท้งมา
นี่
ก็ได้กำลังใจกันนะครับ
หัวหน้า นี่ นี่ไง นี่ไงหัวหน้าเท้งนี่ไง
ลองใจน้องเบอร์ไหนครับ
สวัสดีครับ
ผู้ละ199นะ คนจนก็ได้คนจนก็ได้ครับจนต่ำจนสูงครับ
ขอบคุณมากเลยครับนโยบายก็ดีนะครับ
ราคาเดียวกันครับบอกเจอกันลองไป พี่น้องมาตัวตลาดนัดครับจะได้กระเป๋านักเรียนรองเท้านักเรียน
ทางนี้ไม่ กาพี่น้อยได้พี่น้อยแน่นอน
อายางมาเลยครับกระเป๋าคาดเอวครับกระเป๋าขางกระเป๋าเบียร์ อะไรของกันแล้วกันครับเพื่อขนาดราคา199ครับผม ก็เคยเข้าซื้อนะครับตลาดเข้ากันครับเทียบอธิษฐานที่ผมไม่เจอ
หัวหน้าเท้งมาเองเลย
แต่พี่น้องบ้านที่สี่ที่หน้าไม่ครับก็เปิดกันครับ
พี่น้อยด้วยนะครับ
อะไรของกันครับสนใจก็เล่ามาหน่อยครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมเท้งนะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับวันนี้มากับพี่น้อยนะสิทธิพลนะครับผู้สมัคร
ครับน้องคุณหนูคุณน้องอะไรของเลยครับแต่สมัครครับที่จากที่ล่า มาเจอตลาดนัดครับไม่เจอตลาดนัดครับต้องการต้องการรับความขอครับ
ครับ แม่ ฝากแม่เด้อ
ทางรัฐก็เจริญครับความบริการเพื่อเดินครับปฏิทินครับจะหมดไปก่อนกันแล้วกันครับ
ตั้งใจทำงานดี
แล้วก็บูรณะยางกับที่ขายครับบูรจับบูรเจ้า กับพวกเขาสมัยเจ้าจัดครับกระเป๋านักเรียนกระเป๋าเดินทาง
เป็นดูฝั่งนั้นด้วยนะ
ครับพี่น้องมาเที่ยวตลาดนัดครับจะได้กระเป๋านักเรียนรองเท้านักเรียนครับกระเป๋าสีขาวสีดำครับรองเท้าสมัยเจ้าจัด
สวัสดีแม่ ผมผู้สมัครนายกเบอร์ 2 ครับ มาขอคะแนน ลูกหลานจะตั้งใจทำงานดีที่สุดครับ
รองเท้าจัดการรองเท้าหนังคนครับที่บริการเนอะ
ครับ ฝากเชียร์หน่อยนะครับสวัสดีครับแม่ฝากเชียร์ด้วยฝากพี่น้อยด้วยนะ
บางน้ำดาวเทียมน้ำยางครับปูนจัดปูนเจ้ารองเท้านักเรียนครับแบบลูกเสือ แล้วก็หมดไปก่อนกันแล้วกันครับหาในเดือนสอบถามครับ
นี่แม่สวัสดีเนาะ นี่หัวหน้าเท้งมาเองนะแม่
รองเท้าปูนรองเท้ายางด้านท้ายครับปูนจัดปูนเจ้าเด้อครับยางมาเลยครับ
หาไส้ปรเมศนี่ละ
จะได้ขนาดรองเท้ากระเป๋าครับมีเลือกกันมากมายครับรองเท้าสมัยเจ้าจัด
เดินข้างหน้าจะได้เห็นอ่ะ ส่องมานี่ อ่า
ปูนจัดปูนเจ้าครับกระเป๋าสีขาวสีดำครับตัวสีน้ำยางตัว
นายกมานี่แม่นี่เด้อ
ขอคะแนนคุณแม่
แก่ อะไรประกอบกันแล้วกันครับสนใจก็ลองเดินครับตัวลูกหลานใจก็ได้มาเปลี่ยนกันได้
ลูกหลานขอโอกาสตั้งใจทำงานดีที่สุดนะครับ
ครับพบกับทีมงานต่อเจริญครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมานี่มานี่เนาะ
บริการพี่น้องครับต้องการแล้วก็กระเป๋าครับต้องเอาจะไปเจอกันก็จะใจลองเดินกันไหนครับแล้วก็
นั่นแหละ ออกหน้าเพิ่น
ไปกันแต่ใจลองเดินไหนครับแล้วก็พ่อบ้านแม่บ้านครับที่โตอากาศอะไรครับนะครับเบอร์ใดเบอร์ไง กับจังเบอร์ใดครับจังเบอร์ใดครับสอบถามเลยครับ คือลูกหลานก็ไม่ได้สามารถเตรียมได้เลยครับคุณเกิดตลาดนัดไม่ตลาดครับพ่อกับผู้เก่าครับ
ด้วยมาเด้อด้วย
ครับแล้วก็สมัยเจ้าจัดใจลองเดิน
ฝากเชียร์หน่อยนะ
เดี๋ยวพรรคประชาชนด้วย
ครับไปที่ขาวที่ดำครับใจเดียวใจตะข้าง กับผู้หญิงกับผู้ครับใจร่วมกับเบิร์กันแล้วกันครับยังมาเลยครับ
เดี๋ยวก่อนคนปลาตาสาย เดี๋ยวผมฝากขายย่อยๆตรงนี้ให้ก็ได้เอาเลยครับ
ก็ค่อยจะตั้งจบ ครับเดี๋ยว
พ่อแม่แม่ครับรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับผมเท้งนะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับเหลือเวลาอีกแค่8วันนะครับ22ธันวาคมนี้ยังไงฝากสนับสนุนพี่น้อยสิทธิพลด้วยนะครับเป็นคนอุบลเรียนที่อุบลเติบโตที่อุบลทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องคนอุบลนะครับด้านในนี้นโยบายดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนอุบลไปด้วยกันนะครับใช้เงินงบประมาณทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่านะครับฝากศึกษานโยบายดีๆในนี้และช่วยกันบอกต่อด้วยนะแม่นะเปลี่ยนอุบลไปด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับ
ครับจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องครับฝากเบอร์2นะครับ
กระเป๋าเดินทาง เข้ายางแล้วก็
ไม้ที่มีหมด
เ
เดี๋ยวให้พี่ปอส่งให้ เดี๋ยวให้พี่ปอส่งให้ลุงก็ได้
ถามคนอีสานต้องถามคนอุบลว่า ฮัก เก่งบ่
สวัสดีครับพ่อ
หล่อมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่บอกคนรุ่นใหม่ใจถึง นี่เป็นร้านเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ เปลี่ยนอุบล
แอดมินคนที่พิมพ์ซ้ำๆมาพรรคพม่าพรรคพม่าเป็น IO นะคะ รบกวนบล็อก IO ให้หน่อยนะคะเพจนี้ไม่รับ IO ค่ะ
ครับ ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
กิน
ข้าวอร่อยเลย
นโยบายด้านในดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม พี่มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นายกเบอร์2แม่ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ใช่เนาะจริงๆแล้วเราก็ คือวันนี้
อากาศดีมากเลย เดินได้เลยจ้า
เบอร์2ค่ะนี่เบอร์2ค่ะ จากบอเบอร์2น่ะ นี่น่ะหัวหน้า
ตั้งใจทำงานดีที่สุดครับแม่ครับ
คุณสิทธิพลก็บอกว่าจะตั้งใจทำงานให้ดีนะ ก็เดี๋ยว
ที่ตลาดม่วง30ค่ะ
ม่วง30แล้วคุณเทนจะมีเวทีปราศัยย่อยที่โรงเรียนอนุบาลลูกรักเดี๋ยวเราก็จะตามไปด้วย
เดี๋ยวจะไปปราศัยที่โรงเรียนอนุบาลลูกรักต่อนะคะ
ด้วยนะฝากเป็นครับไว้ กันได้นะครับ ฝากแม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ที่เป็นคนโอเคแค่8 วันฝากพี่น้อยด้วย
แค่8 วัน
โอกาสนะครับตั้งใจทำงาน
เราจะตามหัวหน้าเท้ง ไปแบบ
สวัสดีครับพี่ สมัครนายกเบอร์2ครับ ขอคะแนน นโยบายดีอยู่ข้างในนะครับ ผมจะได้ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยเพื่อคนอุบลครับ
ฝากคนสวยข้างในหน่อยนะคะ คนสวยข้างในหน่อยนะคะข้างในด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นได้เปลี่ยนแล้ว สนามนี้ จองตามความเรียบร้อยแล้วนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยแม่ค้าไอติมร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ดีค่ะหัวหน้าเท้งมาเองนะคะ
นี้นะครับวันนี้เรา มีแผนที่จะตามคุณเท้งไป
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะช่วยกันบอกต่อด้วยนะพี่น้อยนะครับ
กับทีมอื่นนะครับทีมเด่น
โอ้ยอยากมีวันนี้อยากมีสามล่างค่ะ อยากไปทีมคุณไหมสิริกัญญาอยากไปทีมคุณธนาธรอยากมาทีม
ครับ
แต่ทำไม่ได้ครับเรามีแค่ร่างเดียวค่ะทุกคน
เราก็
ฝากเบอร์2
เบอร์2
พอดี
คะแนนครับด้วย
พอดี22
ขอบคุณนะครับ
ผมสมัครนายกเบอร์2ครับ คะแนนแม่ ตั้งใจทำงานเพื่อผู้
สวัสดีครับ เบอร์2ครับ
คุณธนาธรถ้าจะดูคุณธนาธรไปที่เฟรนทอล์กนะคะ แอปแดงค่ะเฟรนทอล์กนะ
สวัสดีครับรบกวนเวลาที่แป๊บนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชียร์ด้วยนะครับ ครับผม
คุณยาย
สวัสดีครับ รบกวนเวลาแป๊บนึงครับ อีกแค่8 วันอาทิตย์หน้า 22 นี้ มีเลือกนายกอบตพี่น้อยสิทธิพลด้วยครับ นี่คนนี้เลยคนในรูปคนนี้ คนนี่แหละครับคนนี้
สวยสอง
นี่ก็คนนี้ลูกเหมือนกันนี่ก็คนนี้ลูกเหมือนกันนี่คนนี้
นี่คนนี้ค่ะ
ผมคนขวาพี่น้อยคนซ้าย
แม่บอกเหมือนฝาแฝดเลย
ใช่
ให้หลอกกันแม่
หล่อเหมือนกัน
โอ้ยหล่อเหมือนกันสิแฝดต้องหล่อเหมือนกัน ค่ะ
ขอคะแนนแม่จะตั้งใจทำงานดีสุดครับ
โอ้ยคุณพันแห้งค่ะ
ที่ว่าสจหรือว่า คนพื้นที่แห้งคักแห้งคักแม่บอกแห้งคัก
สองเด้อ
ขอบคุณค่ะแม่
แบบว่า อยู่ในใจ
อยู่ในใจต้องการด้วยนะ โอเค
บางทีอยู่ในใจได้แม่22ห้ามอยู่ในใจนะต้องมีคูหานะ
22
วันที่ 22 ก็อยู่ในใจค่ะ สองปั๊บ
โอเคขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
ก็ร่วมด้วยผู้สมัครนะครับ เสียน้อยนะครับ คุณสิทธิพลเราหะวานิชนะครับ แล้วก็สายสองก็จะเป็นคุณไหมนะครับ คุณไหมคุณ ไอซ์รัชนก
ตลาดม่วง30ตลาดนัดค่ะ
ต้องสู้ต่อไปนะคะ พรรคการเมือง
ที่ตลาดนัดม่วง30นะคะ
ก็ต้องทำงานทางความคิดจนกว่าจะเอาชนะประชาชนได้ชนะในตรงนี้หมายเอาชนะทางความคิดให้ประชาชนเล็งเห็นถึงความจริงใจความตั้งใจนะ
พ่ออย่าลืมเลย22เห็นหัวหน้าไป หัวหน้าเที่ยงนะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวนะเบอร์สองเบอร์สอง
ไป
แม่ว่าเป็นตาออนซอนเนาะ
นี่หัวหน้าเด้อแม่หัวหน้าพรรคประชาชน ตัวแทนคุณพิธานะ
ผมผู้สมัครนายกเบอร์2มาขอคะแนนคุณแม่ครับ
สวัสดีแม่สวัสดีครับมันยื่นมันยื่น
ครับมาขอคะแนนครับ
นายกให้เองครับนี่นายกเด้อนี่นายกเบอร์2
นายกน้อย
เป็นผู้ซอยหาเสียง
เบอร์2นะเพื่อประกาศที่สอง
เนี่ยคนแทนพิธานะนี่
นี่หัวหน้าเท่ง
หัวหน้าเท่ง
สวัสดีครับ
นี่คน
แม่คนอำเภอไหน
นี่หัวหน้าเท่งหัวหน้าเท่งนี่ครับหัวหน้าเท่งสวัสดีครับโอ้เอ้ยแฟนเอา
ฝากด้วยครับฝากด้วยเบอร์2นะครับ
เป็นกำลังใจครับ ซอยกันนะบ้านเฮา หมู่อยู่ไทยพัฒนานั่นล่ะเอาให้ดีได้นี่มาเองได้นี่มาบ้านเฮาเด้เนาะ
พวกเขาบอกจ้า
บอกคนเบิ่งหลายบ่
ใครลงสอจอเข้ามาเลย
เป็นร้อยกว่าละ เก่งนะ
ได้มาเลย ต้องเปลี่ยนไปตรงนั้น โอเคได้ประมาณนี้นะ
พี่เทงในส่วนของพรรคประชาชนในส่วนนี้ครั้งนี้เนี่ยจะทำงานคนต่างๆทั่วอุบลธานี
ครับก็วันนี้เราก็แบ่งออกไปเป็นหลายสายนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเวทีปราศรัยใหญ่ก็พบว่ามีกระแสความนิยมนะครับแล้วก็ความสนใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอุบลราชธานีเยอะเมื่อวานเนี่ยเวทีปราศรัยใหญ่เนี่ยเป็นพันคนนะครับเราก็พร้อมที่จะนำเสนอนโยบายดีๆนะครับผ่านการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีความคุ้มค่าและโปร่งใสนะครับพี่น้อยสิทธิพลนี่เป็นคนอุบลนะครับเรียนที่อุบลเติบโตที่อุบลแล้วก็ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีครับก็พร้อมที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีอย่างเต็มที่แล้วครับ
ในส่วนของอุบลเนี่ยเราหวังปักธงยังไงบ้างเพราะว่าในส่วนของผู้สมัคร จากพรรคอื่นเขาก็มีการปักคะแนนกันตรงนี้เราคาดหวังยังไงบ้าง
ครับก็ทุกๆสนามที่มีการเลือกตั้งก็เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับมีทั้งโอกาสแพ้มีทั้งโอกาสชนะนะครับสนามอุบลราชธานีก็เป็นอีกหนึ่งสนามยุทธศาสตร์ที่พรรคเองก็หมายมั่นปั้นมือไว้เช่นเดียวกันนะครับที่นี่มีสิ่งต่างๆนานามากมายที่เราพร้อมจะพัฒนาให้กับชาวอุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าชายแดนนะครับการพัฒนาเศรษฐกิจปากท้องการพัฒนาเรื่องสุขภาพนะครับมีนโยบาย1ตำบลนะครับ1รถกู้ชีพนะครับมีในเรื่องของ1ตำบล1โดรนเพื่อการเกษตรนะครับเรานอกจากมีนโยบายในการศึกษานโยบายเรื่องของสาธารณสุขแล้วนโยบายปากท้องเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีก็มีไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเช่นเดียวกันครับ
หลายคนก็สบประมาทครับประชาชนว่าในส่วนของสนามบอลเราไม่เคยได้เลยครั้งนี้เรา
เป้าหมายของพรรคประชาชนเราก็ยังยืนยันเป้าหมายเดิมนะครับว่าเราต้องการที่จะได้อย่างน้อย1จังหวัดในทุกๆภูมิภาคนะครับเพื่อที่จะยืนยันนะครับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าการทำงานการเมืองอย่างตรงไปตรงมานะครับนำเสนอนโยบายในการหาเสียงสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้จริงนะครับแล้วก็
ตลาดม่วง 30 ค่ะ
22 ธันวาคมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับจะมาแสดงสร้างพลังในการเปลี่ยนแปลงให้กับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดอื่นๆทั่วทั้งประเทศได้เห็นนะครับเพื่อส่งต่อพลังไปยังการเลือกตั้ง1 กุมภาพันธ์ในปีหน้า ในส่วนของการเมืองที่มีความขัดแย้งนะครับผมคิดว่าพรรคประชาชนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในนั้นนะเพราะแต่ไหนแต่ไรเราทำงานการเมืองอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ใช้ผ่านระบบคะแนนหรือเครือข่ายอุปถัมภ์เก่านะครับแล้วก็พี่น้อยสิทธิพลเองก็ผ่านกระบวนการในการรับสมัครกระบวนการในการอบรมร่วมกับพรรคมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีนโยบายดีไม่แพ้กับจังหวัดอื่นๆนะครับผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการทำงานการเมืองอย่างแข็งขันการลงพื้นที่ในการหาเสียงแบบนี้การนำเสนอนโยบายดีๆแบบนี้จะมีโอกาสที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
การที่การเมืองบ้านใหญ่ที่อุบล
ก็ในส่วนของบ้านใหญ่เขาก็สู้กันนะครับเขาก็ใช้วิธีการทำงานการเมืองแบบเขาส่วนเราก็ทำงานการเมืองแบบของเรานะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าทุกครั้งที่เราลงมานำเสนอนโยบายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะเห็นถึงความจริงใจนะครับแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอนโยบายของเรา แล้วก็ทุกๆสนามที่ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นจากคะแนนสัดส่วนของพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนของจำนวนสมาชิกทั้งหมดมีคะแนนที่เติบโตขึ้นทุกๆครั้งรวมถึงหลายๆนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำประปาสะอาด ล่าสุดขนส่งสาธารณะลงไปที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็พบว่าผู้สมัครนะครับจากค่ายอื่นๆก็นำเสนอเรื่องขนส่งสาธารณะโดยใช้รถ AGV เช่นเดียวกันนะครับแล้วผมก็ทราบจากพี่น้อยเช่นเดียวกันว่าในอุบลราชธานีผู้สมัคร คนอื่นๆก็เริ่มที่จะนำเสนอนโยบายแบบเดียวกับเราผมเชื่อว่านี้จะเป็นประโยชน์ที่สำคัญมากกว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการสร้างการเมืองในการเปลี่ยนแปลงแต่จะดีกว่านี้ได้ถ้าพรรคประชาชนสามารถชนะสนามการเลือกตั้งนายกอบจให้น้อยสิทธิพลเข้าไปบริหารนะครับใช้งบประมาณคุ้มค่าอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมานโยบายดีๆกว่านี้ได้เห็นแน่ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการลอกนโยบายใดๆนะครับสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจมากกว่าในการทำงานการเมืองก็คือสร้างการเมืองแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับเวทีในการชนะการเลือกตั้งเป็นเวทีในการเข้าสู่อำนาจเพื่อให้เรามีอำนาจในการเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงแต่โจทย์ที่สำคัญกว่านั้นถ้าทุกนโยบายที่เรานำเสนอทุกผู้สมัครพร้อมที่จะเอาไปปฏิบัติเราไม่ได้หกมือนะครับก็ยินดีแล้วก็ลงสนามกันอย่างแข่งขันกันอย่างตรงไปตรงมาให้ประชาชนเป็นคนเลือก
อยากจะถามนิดนึงว่าในส่วนของเสถียรภาพเรามองประเมินการทำงานของรัฐบาลยังไงบ้าง
ก็บริบททางการเมืองฝั่งรัฐบาลเราก็เห็นกันอยู่เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าอาจจะยังขาดความเป็นเอกภาพหลายๆอย่างตั้งแต่เรื่องของก่อนปิดสมัยประชุมมีรายงานนิรโทษกรรมก็สะดุดลงนะครับจากตอนที่แต่เดิมมีการให้ข่าวไว้ว่ามีแนวโน้มว่าจะผ่านสภาแต่ก็ไม่ผ่านสภารวมมาถึงในเรื่องของพรบระเบียบราชการกลาโหมนะก็มีอุปสรรคเช่นเดียวกันที่ สุดท้ายพอเจอพรรคร่วมแตะเบรกก็ทำให้ ทางรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆที่มีความก้าวหน้าต่อไปได้นะครับในส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็ตั้งใจทำงานในฐานะภาคฝ่ายค้านเชิงรุกต่อไปไม่เพียงแต่ให้คอมเมนต์ไม่เพียงแต่เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาอย่างเดียวเท่านั้นแต่ร่างกฎหมายใดๆที่เป็นร่างกฎหมายที่ช่วยผลักดันให้เกิดวาระก้าวหน้าในสังคมเราก็พร้อมที่จะเสนอเข้าสู่สภาเช่นเดียวกันและก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเช่นเดียวกันครับ
มาจากอุบลเลยรอบแรก
ดีใจที่จะไปเจอที่ไหนเนาะกำลังห่วงอยู่ว่าจะไปเจอที่ไหนเนาะ
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ทางช่อง3นะครับในประเด็นแนวทางในการหาเสียงแล้วก็
ไปอย่างอีก ไม่เกี่ยวไล่ไปเรื่อยๆ เป็นอีก ไล่ยาวๆไปเลย
สวัสดีคุณแอดมินครับสวัสดีคุณบัวครับ
พวกคอยเต้าเจ้าจังคอยเต้า
ก็เป็นการเดินตลาด
คือคุณพี่เสื้อฟ้านี่มาจากอุบลนะท่านผู้ชม มาจากตัวเมืองเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนลากขึ้นเวทีก็เลย ใช่ค่ะลมโชยลมโชย อากาศเย็นสบายไม่ได้หนาวมากกำลังเย็นสบายเลย
ข้างหน้า ข้างหน้านิดหนึ่ง
เว้นให้คนเดิน
อ๋อ
ได้เลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ